สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมอนอในช่อง My Name is ครับ ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กาม่าบอกเสียดาย หากกลับถิ่นบุรีรัมย์เร็วกว่านี้อาจจะได้ลุ้นแชมป์สนุก นี่คือพาดหัวข่าวครับ หลังจากที่ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะประจวบ เอฟ ซี ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับในเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดรองสุดท้ายครับ ซึ่งผมไม่ได้พูดเองครับ แต่เกิดจากการให้สัมภาษณ์ของอเล็กซานเดร์ กาม่าครับหัวหน้าผู้สอนของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ให้สัมภาษณ์และเพจอย่างเป็นทางการของสโมสรได้ลงบทสัมภาษณ์นี้ แกตอบคำถามผู้สื่อข่าวครับหลังจากที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามว่าเสียดายหรือไม่ที่จบอันดับที่สอง ทั้งที่ก็ทำคะแนนไล่ได้มาเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งทางกาม่าเนี่ยก็ตอบว่า ตอนนี้มีความสุขกับผลงานของทีม แต่ถ้าเกิดได้ย้ายกลับมาคุมทีมบุรีรัมย์เร็วกว่านี้ อาจจะสู้ได้ดีกว่านี้ ถ้าตอนนี้นับเฉพาะในเลกที่สอง เราน่าจะมีแต้มมากกว่าทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากที่ผมเข้ามารับงาน ถ้าจะไม่ผิดทีมน่าจะอยู่อันดับที่ สิบสอง ซึ่งนักเตะก็มีความเชื่อมั่นในปรัชญาการทำทีมของผม มันเลยทำให้ผลงานออกมาดีในเลกที่สอง อย่างไรก็ตามเรายังมีเกมไทยลีกอีกหนึ่งนัด ที่เราจะต้องเก็บ สาม คะแนนให้ได้ เพราะบุรีรัมย์ของเราตั้งเป้าว่าจะลงสนามทุกนัด จะต้องเก็บ สาม แต้มให้ได้ทุกนัด พอกาม่าพูดมาอย่างนี้ครับว่าในเลกที่สองเนี่ยน่าจะเก็บแต้มได้มากกว่าทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับผมก็เลยลองไปดูนะครับผลงานของบุรีรัมย์กับ บีจี นะครับนับตั้งแต่การแข่งขันในเลกที่สองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นมาครับ ปรากฏว่าเป็นยังไงครับจริงหรือไม่ครับมาดูกันครับ ก็เลกที่สองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมครับ นับของทีม บี จี ก่อนครับ บี จี เนี่ยชนะไป สิบเอ็ด นัดเสมอ สาม นัดไม่แพ้ใครครับเก็บได้ สามสิบหก คะแนนนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับชนะไป สิบสอง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เก็บได้ สามสิบเจ็ด คะแนนครับก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับกาม่าไม่ได้โม้นะครับหรือว่าไม่ได้พูดจาเกินเลยจากความเป็นจริงไปครับเก็บได้แต้มมากกว่า บี จี หนึ่ง คะแนนครับหากนับเฉพาะในเลกที่สองนะครับ ซึ่งเกมเดียวที่พวกเขาแพ้ในเลกที่สองก็คือการแพ้ บี จี คาบ้านศูนย์ต่อหนึ่งนั่นเองครับเดียโก้ลุยซันโตยิงทีมเก่านัดนั้นเลยครับที่เขาแพ้นะครับแต่ว่าแต้มรวมทั้งหมดเนี่ยยังมากกว่า บี จี นะครับในเลกที่สอง สามสิบเจ็ดต่อสามสิบหกนะครับกาม่าไม่ได้โม้นะครับเขาพูดจริงๆนะฮะแล้วก็เขาทำได้จริงๆด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับเกมในเลกที่สองเนี่ยยังเหลือเกมเตะอีกหนึ่งนัดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับโปลิศเทโรในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับส่วนทางฝั่ง บีจี ปทุมครับจะบุกไปเยือน เอส ซี จี เมืองทองครับ เราต้องนับนัดสุดท้ายนี้ด้วยครับหากจะพูดถึงคำพูดของกาม่าที่ว่ารวมในเลกที่สองนะครับยังเหลืออีกนัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายแล้วแต้มเนี่ยใครจะเก็บได้มากกว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยหากนับถึงตอนนี้ในเลกที่สองบุรีรัมย์เก็บแต้มได้มากกว่า บี จี จริงๆนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากการนับผลงานในเลกที่สองแล้วเนี่ยผมยังลงลึกไปอีกนะครับลึกไปจนถึงที่ว่านับตั้งแต่กาม่ามาคุมทีมครับ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่คว้าแชมป์ไปแล้วเนี่ยทีมไหนเนี่ยทำแต้มได้มากกว่ากันนะครับ ก็กาม่าเนี่ยคุมทีมนัดแรกครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ เก็บชัยชนะไป สิบหก นัด เสมอ สอง นัด และแพ้ สาม นัด เก็บได้ ห้าสิบ คะแนนครับ ส่วนผลงานของโค้ชโอ่งครับหากนับการคุมทีมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พวกเขาเนี่ยชนะไป สิบเจ็ด นัด เสมอ สาม นัด และเก็บได้ ห้าสิบสี่ คะแนนครับ ก็ผลงานของโค้ชโอ่งยังดีกว่านะครับหากนับตั้งแต่การคุมทีมของกาม่านัดแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนับถ้าเท่ากันนะครับเก็บแต้มได้มากกว่า สี่ คะแนน แถมเตะน้อยกว่า หนึ่ง นัดด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับเรื่องพวกนี้ครับวัดค่ากันลำบากครับเรื่องสถิติก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่ากาม่าเนี่ยไม่ได้เริ่มฤดูกาลพร้อมกับโค้ชโอ่งนะครับหากจะนับความสำเร็จแล้ว บี จี ก็ได้แชมป์ไปแล้วครับแต่ว่ากาม่าเนี่ยไม่ได้เริ่มฤดูกาลพร้อมกับคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าครับหากเริ่มฤดูกาลสตาร์ทพร้อมๆกันครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับในการทวงแชมป์คืนถิ่นนะครับหลังจากที่พลาดมาสองปีแล้วนะครับปีแล้วแพ้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไป ปีนี้ก็พลาดแชมป์ให้กับ บีจี ปทุมไปนะครับปีหน้าหากวัดกันตั้งแต่เริ่มฤดูกาลครับ กาม่าของบุรีรัมย์นะครับแล้วก็โค้ชโอ่งของ บี จี ทีมไหนจะได้แชมป์ก็ถือว่าน่าสนใจมากครับทั้งหมดก็คือตัวเลขสถิติครับที่ครอบจักรวาลกีฬานำมาฝากกันนะครับใครดูแล้วก็รบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ